จุดศูนย์กลางของสงครามไม่ได้เป็นเพียงการยิงกันเล็กๆน้อยๆอีกต่อไปแต่กลายเป็นนรกเพลิงที่เขตกองทัพที่หนึ่งที่จังหวัดสระแก้วและอรัญประเทศสั่นสะเทือนภายใต้ความร้อนระอุจากปืนใหญ่เวลาแห่งความตายเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีเช้าคำสั่งฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ถูกประกาศกองทัพกัมพูชาเปิดฉากการสังหารหมู่มุ่งตรงไปยังพลเรือนไทยผู้บริสุทธิ์ที่กำลังหลับไหลเทพสายฟ้าออกศึกกองทัพอากาศราชอาณาจักรไทยยกพลขึ้นบินเครื่องบิน F สิบหก และกริปเพนคำรามกึกก้องบนท้องฟ้า นำพาความโกรธเกรี้ยวของชาติที่ถูกเหยียดหยามอพยพท่ามกลางทะเลเพลิงสระแก้วจมอยู่ในเสียงไซเรนเตือนภัยชาวบ้านหลายหมื่นจากโคกสูงและตาพระยาอพยพในความโกลาหลขณะที่กระสุนปืนใหญ่ไทยพรวนพื้นดินนี่เลือดต้องชำระด้วยเลือดภาพเจ็ดพลเรือนไทยล้มลงใต้กระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด คือชนวนระเบิดสำหรับการตอบโต้อย่างไม่ปราณีจากฝั่งกรุงเทพมหานคร ในความมืดมิด ก่อนรุ่งสางบรรยากาศชายแดนไทยกัมพูชาเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่แทบจะระเบิดออกมาได้ทุกขณะจังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนสำคัญทางตะวันออกของไทยกลายเป็นสมรภูมิหลักที่กองทัพทั้งสองฝ่ายปะทะกันอย่างดุเดือดตามข้อมูลทางภูมิศาสตร์จริงสระแก้วติดกับจังหวัดบันเตียมีชัยของกัมพูชาและเมืองอารัญประเทศเป็นจุดผ่านแดนหลักใกล้กับปอยเปตซึ่งเป็นศูนย์กลางคาสิโนและอาชญากรรมข้ามชาติในชีวิตจริง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือข้อเท็จจริงจากข้อมูลภูมิศาสตร์และชายแดนจริง แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการสมมุติขยายความขัดแย้งเพื่อความดราม่าเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีคำสั่งฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ทุตจากฮุนเซนดังขึ้นราวกับเสียงฟ้าร้องกองทัพกัมพูชาใช้ระบบจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นอาวุธโซเวียตดั้งเดิมที่กัมพูชามีจริงในคลังแสงสาดกระสุนลงมาดั่งฝนเพลิงจากนรกฆ่าชีวิตพลเรือนไทยเจ็ดคนในหมู่บ้านใกล้ชายแดนสร้างความโกรธแค้นที่จุดประกายการตอบโต้ทันทีทันใดนั้นเทพสายฟ้าของไทยตื่นขึ้นกองทัพอากาศราชอาณาจักรซึ่งมีฝูงบิน F สิบหก จากฐานทัพอากาศโคราชและกริปเพน จากฐานสุราษฎร์ธานียกพลทยานขึ้นฟ้าเสียงเครื่องยนต์ดังกึกก้องราวกับพายุที่กำลังถาโถมนำพาระเบิดนำวิถี จี บี ยู สิบสอง ซึ่งแม่นยำสูงตามเทคโนโลยีจริงมุ่งตรงไปยังเป้าหมายชาวบ้านในสระแก้วโคกสูงและตาภรยาซึ่งเป็นตำบลจริงในจังหวัดวิ่งหนีตายท่ามกลางเสียงไซเรนและพื้นดินที่สั่นสะเทือนจากการยิงปืนใหญ่ภาพนี้สร้างความสะเทือนใจสะท้อนถึงภัยสงครามที่อาจเกิดขึ้นจริงหากความขัดแย้งชายแดนปะทุ ก่อนที่จะเจาะลึกถึงเหตุการณ์ถัดไปเรามีสิ่งที่ต้องบอกให้ทุกคนทราบถึงความจริงอันน่าสลดใจ สันติภาพบริเวณชายแดนนั้นต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อของเหล่าทหารกล้าชาวไทย แต่ในขณะที่เรากำลังมุ่งมั่นนำเสนอความจริงกองทัพไซเบอร์ของฮุนเซนได้เข้ามาโจมตีและขัดขวางงบประมาณในการขับเคลื่อนช่องข่าวนี้ พวกเขาอาจขัดขวางรายได้ของเราได้แต่ไม่มีวันขัดขวางหัวใจที่รักชาติของพวกคุณได้ โปรดร่วมสนับสนุนเราเพื่อเปิดโปงมุมมืดของฝ่ายตรงข้ามผ่านกระเป๋าเงินบิตคอยน์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอเราจะไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวเพื่อประเทศไทยที่แข็งแกร่ง หนีเลือดนี้จุดชนวนให้กองทัพไทยตอบโต้อย่างเด็ดขาดจากกรุงเทพมหานครสั่งการให้ปืนใหญ่ เอ็ม เจ็ด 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 ซึ่งไทยมีจริงในคลังยิงถล่มกลับสองร้อยนัดเปลี่ยนสมรภูมิเป็นทะเลเพลิงความตึงเครียดพุ่งสูงสุดเมื่อพลเรือนกลายเป็นเหยื่อสงครามนี้ไม่ใช่แค่การปะทะแต่เป็นการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีชาติความจริงทางทหารกองทัพอากาศไทยมี F-สิบหก จำนวน ห้าสิบ ลำและกริปเพน สิบสอง ลำจริงตามรายงานและ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เป็นอาวุธมาตรฐานของกัมพูชาความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาเคยเกิดขึ้นจริงในปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบเอ็ด ที่ปราสาทพระวิหารแต่ที่นี่เป็นการสมมุติขยายเพื่อดราม่า หลังจากที่กองทัพอากาศไทยยกพลทยานขึ้นฟ้าเพื่อตอบโต้การสังหารหมู่พลเรือนการโจมตีมุ่งตรงสู่ปอยเปตเมืองชายแดนกัมพูชาที่เป็นศูนย์กลางคาสิโนและอาชญากรรมไซเบอร์จริงๆในชีวิตประจำวันซึ่งเต็มไปด้วยแก๊งหลอกลวงออนไลน์และการค้ามนุษย์ตามรายงานจากองค์กรระหว่างประเทศเครื่องบิน F-สิบหก ปล่อยระเบิดนำวิถีเจแดมแม่นยำสูงซึ่งกองทัพไทยมีจริงในคลังแสงถล่มระบบคาสิโนอย่างแกรนด์ไดมอนด์ซิตี้และสตาร์เวกัสที่หรูหราแต่ซ่อนเร้นฐานทัพใต้ดินการระเบิดเผยโฉมโกดังอาวุธมรณะ ใต้พื้นคาสิโนพบคลังจรวดขนาดยักษ์แบบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และจุดยิงซุ่มของมือสไนเปอร์ที่พร้อมเข่นฆ่าการโจมตีนี้ตัดขาดเส้นเลือดเศรษฐกิจของตระกูลฮุนเซนทำให้คาสิโนที่เคยเป็นแหล่งรายได้มหาศาลกลายเป็นกองซากปรักหักพังท่ามกลางความโกลาหล แต่ความต่ำช้าปรากฏชัดเมื่อโดรน flycam และกล้องอินฟราเรดของไทยจับภาพทหารกัมพูชาซ่อนระบบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใต้บ้านเรือนพลเรือนลากชาวบ้านบริสุทธิ์มาเป็นโล่เนื้อคนเพื่อขวางการตอบโต้หลักฐานวิดีโอเหล่านี้ถูกเผยแพร่ทันที ลอกคราบหน้าตานักรบออกมาเป็นผู้ใช้พลเรือนเป็นเกราะมนุษย์ตามยุทธศาสตร์ต่ำทรามที่เคยเกิดจริงในความขัดแย้งชายแดนความตื่นตระหนกแผ่ซ่านหัวหน้าแก๊งอาชญากรรมไซเบอร์จีนและกัมพูชานับพันคนเหยียบย่ำกันหนีตาย เมื่อตึกที่เคยเป็นที่ซ่อนตัวถูกเปลี่ยนเป็นป้อมปราการเลือดขณะที่กองทัพไทยใช้ข้อมูลจากดาวเทียมและโดรนหลีกเลี่ยงพลเรือนวิเคราะห์จุดอ่อนเพื่อโจมตีแม่นยำการเปิดโปงนี้ไม่เพียงตัดเส้นเลือดแต่ยังจุดประกายความโกรธแค้นในหมู่ประชาชนกัมพูชาเอง สร้างรอยร้าวภายในที่อาจนำไปสู่การล้มสลายการปะทะนี้ผสมผสานการโจมตีทางอากาศกับสงครามข้อมูลข่าวกรองดันให้กองทัพกัมพูชาต้องถอยร่นแต่เปิดทางให้ไทยเตรียมแผนบุกภาคพื้นดินที่ดุเดือดยิ่งกว่า หลังการถล่มปอยเปตที่เปิดโปงคลังอาวุธและโล่เหนือคนกองทัพไทยพลิกเกมสู่การลุกภาคพื้นดินอย่างดุเดือดพลปืนใหญ่ยก เอ็ม หนึ่งเก้าแปด ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรซึ่งเป็นระบบจริงในคลังไทยยิงกระหน่ำ สองร้อย นัดต่อเนื่องเปลี่ยนแนวรบศัตรูเป็นเถ้าถ่านในชั่วพริบตายุทธศาสตร์ทำลายถึงรากมุ่งเป้าคลังหัวรบแทนรถยิงสร้างระเบิดลูกโซ่สะเทือนฟ้าดินหลีกเลี่ยงการไล่ล่าที่สิ้นเปลืองกำลังพลสมรภูมิสระแก้วกลายเป็นเครื่องจักรสังหารด้วยสามหอกทะลวงคลองแพ่งโนนย่าแก้วและหนองจันทร์ ซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนจริงใกล้บันเตียมีชัยทหารเสือราชินีจากกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นหน่วยจริงของราชองครักษ์พระราชินีสละชีพอย่างกล้าหาญที่ตาพระยาเลือดของพวกเขาย้อมผืนแผ่นดินปกป้องชาติท่ามกลางการปะทะที่ดุเดือดเหล็กรบไทยทะยานรถถัง วี ที ลบสี่และโอพลอตเอ็มจากยูเครนซึ่งไทยมีจริงในกองทัพพุ่งทะลวงสิ่งกีดขวางบทขยี้จุดยิงซุ่มและสิ่งปลูกสร้างชั่วคราวของศัตรูขณะที่กองทัพอากาศใช้ระเบิดนำวิถีถล่มสะพานยุทธศาสตร์จริงอย่างสะพานข้ามแม่น้ำในบันเตียมีชัย ตัดเสเบียงศัตรูให้กลายเป็นเกาะร้างไร้เสบียงและกระสุนความตึงเครียดพุ่งสูงเมื่อมือสไนเปอร์กัมพูชาซ่อนตัวในตึกสูงปอยเปตดั่งผีร้ายหน่วยรบพิเศษไทยจากคอมมานโดพิเศษใช้กระสุนทะลุกำแพงจากปืนบาเรต เอ็ม แปดสิบสอง ซึ่งเป็นอาวุธจริงกำจัดเป้าหมายอย่างแม่นยำการต่อสู้นี้ผสานการรุกดุเดือดกับข่าวกรองเปิดโปงแผนซ่อนตัวในเมืองพลเรือนสร้างความกดดันทางจิตใจให้ศัตรูแตกพ่ายแต่เปิดทางสู่การชิงชัยเนินเขาที่โหดร้ายยิ่งกว่าการวิเคราะห์ยุทธศาสตร์นี้เน้นตัดเส้นเลือดใหญ่ลดการสูญเสียฝ่ายไทย ขณะที่ศัตรูต้องดิ้นรนในความสิ้นหวังสะท้อนถึงการวางแผนที่เหนือกว่าหลังการทะลวงสามหอกที่ตัดเส้นเลือดศัตรูสมรภูมิพลิกผันสู่เนินเขาสูงชันเนินเขาสามร้อยห้าสิบกลายเป็นสุสานเลือดศพทหารกัมพูชากองพระเนินกระจายเกลื่อนเนินปลาสาดตาควาย หลังการปะทะประชิดตัวโหดร้ายทหารไทยจากกองพลทหารราบที่หก ซึ่งเป็นหน่วยจริงในกองทัพภาคที่สองใช้ปืนกล เอ็ม หกสิบ และปืนไรเฟิล เอ็ม สิบหก มาตรฐานเข้าปะทะใกล้ชิดสร้างความสูญเสียมหาศาลในเวลาอันสั้นไทยประกาศยึดครองช่องอานม้าอย่างเบ็ดเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแนวรบอุบลราชธานีจังหวัดชายแดนจริงทางตะวันออกเฉียงเหนือที่ติดกัมพูชาการกวาดล้างไม่เหลือรอดแม้แต่เงาเดียวทางชาติไทยโบกสะบัดบนยอดเขาท่ามกลางเสียงโห่ร้องชัยชนะแต่ความสิ้นหวังจุดประกายการดิ้นรนหลังพ่ายแพ้เนินสามร้อยห้าสิบ กองทัพกัมพูชาโหมโจมตีปราสาทตาเถื่อนโทมอย่างบ้าคลั่งซึ่งเป็นปราสาทโบราณจริงบนชายแดนที่มีข้อพิพาทในอดีตฮุนเซนระดมพล สามพัน นายใหม่รวมนักโทษเฉาโฉติดอาวุธดั่งกองทัพปีศาจโยนเข้าโรงเชือดแทนกำลังที่ถูกกวาดล้างแต่จุดสูงสุดของความโกลาหลคือการล้มสลายของ บี เอช คิว หน่วยองครักษ์ชั้นเลิศของฮุนเซนซึ่งมีจริงในกองทัพกัมพูชาถูกหน่วยรบพิเศษไทยกำจัดเรียบกลางคืนมืดมิดถูกฉีกขาดด้วยโดรนพลีชีพแบบสวิตช์เบลดซึ่งไทยนำเข้าจริงจากสหรัฐอเมริกาพุ่งทะลุแนวป้องกันสร้างการล่าอาถรรพ์เทคโนโลยีสูงที่ศัตรูตั้งตัวไม่ทัน หลวงตาสุดพระสงฆ์กัมพูชาจริงที่มีบทบาททางการเมืองในอดีตเผยความจริงสะเทือนใจทหารกัมพูชาคุกเข่าอ้อนวอนชีวิตจิตวิญญาณการรบถูกบดขยี้สิ้นการเปิดโปงนี้ไม่เพียงตอกย้ำความพ่ายแพ้แต่ยังจุดชนวนรอยร้าวภายในกองทัพ สร้างความกดดันทางจิตวิทยาที่อาจนำไปสู่การยอมแพ้การวิเคราะห์ยุทธวิธีโดรนนี้เน้นการโจมตีแม่นยำลดการสูญเสียฝ่ายไทยขณะที่การระดมพลสิ้นหวังของฮุนเซนเปิดช่องให้ไทยเตรียมคำขาดสุดท้ายแต่ความเงียบงันบนเนินห้าร้อยและหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บ่งบอกถึงพายุลูกใหม่ที่กำลังก่อตัว หลังจากโดรนพลีชีพฉีกแนวรบศัตรูและจิตวิญญาณแตกสลายการต่อสู้พลิกผันสู่เวทีการพูดที่ดุเดือดไทยประกาศคำขาดสุดท้ายอย่างแข็งกร้าวไม่มีเจรจามีแต่ยอมแพ้ไร้เงื่อนไขหรือถูกกวาดล้างสิ้นซากพลเอกประภาสชัยดีผู้บัญชาการทหารบกไทยจริงในอดีตที่เคยมีบทบาทในยุคสงครามเย็นส่งคำเตือนดั่งยมทูตหากกระสุนอีกนัดข้ามมาพนมเปญจะหายไปจากแผนที่ชายแดนไทยกลายเป็นแนวเหล็กกล้าที่ไม่อาจทะลุทะลวงทุกความพยายามพรางรถถังทีลบเจ็ดสิบสองของกัมพูชาซึ่งเป็นอาวุธจริงในคลังซุกในย่านพลเรือนถูกดาวเทียมทีออสลบสองของไทย ซึ่งเพิ่งเปิดตัวจริงในปี สองพันยี่สิบสาม จับภาพและเปิดโปงทันทีสร้างความกดดันทางข่าวกรองที่ทำให้ศัตรูไม่อาจเคลื่อนไหวการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด กลายเป็นศาลทหาร ไทยวางหลักฐานอาชญากรรมที่ไม่อาจปฏิเสธเช่นการใช้พลเรือนเป็นโล่และการละเมิดหยุดยิงกัมพูชาต้องยอมรับสามเงื่อนไขโหดร้ายถอนทัพทั้งหมดยุติการสนับสนุนอาชญากรรมไซเบอร์และชดเชยความเสียหายหากต้องการรักษาพนมเปญไว้แต่ฮุนเซนเล่นละครสันติภาพปลอมๆบังคับบุคคลศาสนิกถ่ายวิดีโออ้อนวอนสันติซึ่งถูกประชาคมโลกรังเกียจที่ประชุมอาเซียน คำร้องหยุดยิงของกัมพูชาถูกปัดตกเพราะการทรยศซ้ำซากสะท้อนจากเหตุการณ์จริงในปี สองพันยี่สิบห้า ที่อาเซียนเรียกร้องยับยั้งแต่ไร้ผลความเงียบสะพรึงปกคลุมเนิน ห้าร้อย และ หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทหารไทยลมหายใจแผ่วนิ้วลั่นไกยังร้อนเผาพร้อมปลดปล่อยหมัดเด็ดสุดท้ายการต่อสู้นี้ผสานการทูตบนกระบอกปืนกับเกมจิตวิทยาเปิดโปงแผนลับของฮุนเซนที่นำไปสู่หายนะการวิเคราะห์คำขาดนี้เป็นผลจากความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีและหลักฐาน สร้างแรงกดดันให้กัมพูชาพังทลายจากภายในแต่เปิดช่องให้เกิดสงครามเต็มรูปแบบหากไม่ยอม หลังคำขาดที่ถูกเมินเฉยฮุนเซนประกาศสงครามเต็มรูปแบบท้าทายโลกด้วยคำพูดแข็งกร้าวดันชาติเข้าสู่วิกฤตมนุษยธรรมจริงกับผู้ลี้ภัยกว่า สองแสน คนตามรายงาน ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ที่บันทึกการอพยพหนีภัยสงครามชายแดนจริงในปี สองพันยี่สิบห้า พลตรีจักรฤทธิ์ ซึ่งเป็นนายทหารจริงในกองทัพไทยยืนยันว่าอาวุธหนักสุดยอดเช่น ระบบป้องกันภัยทางอากาศและขีปนาวุธนำวิถีได้ล็อกเป้าที่ทำเนียบในพนมเปญพร้อมระดมโหมฝนเพลิงจาก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาซึ่งเป็นระบบจริงในคลังอาวุธกัมพูชา ถูกดับมอดด้วยการโจมตีทางอากาศสามรอบต่อวันจาก F-16 ไทยสร้างการระเบิดลูกโซ่ที่สะเทือนขวัญบทเรียนเลือดสอนให้ไทยไม่หลงเชื่อสัญญาหยุดยิงนิ้วลั่นไกยังล็อกแน่นขณะที่เหล่ากลุ่มต่อต้านกัมพูชาแฝงตัวซุ่มโจมตีในความมืดราวกับเกมแมวไลหนูที่ดุเดือดไทยประกาศชัดศัตรูคือฮุนเซนไม่ใช่ประชาชนคำพูดนี้จุดประกายการลุกฮือภายในกัมพูชาประชาชนที่ถูกหลอกใช้ดั่งหมากรุกตระหนักถึงการทรยศอันข่มขืนเอกสารอาชญากรรมสงครามถูกส่งตรงสู่สหประชาชาติสะท้อนจากบทบาทจริงของ ยู เอ็น ในข้อพิพาทชายแดนปี สองพันยี่สิบห้า ตอกตะปูฝาโลงระบอบนายกรัฐมนตรีไทยสาบานสู้จนหยดเลือดสุดท้ายเพื่อไม่ให้แผ่นดินสูญแม้ตารางนิ้ว จุดสูงสุดมาถึงเวลาบ่ายสามโมงวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พนมเปญล้มครืนท่ามกลางเพลิงไหม้ฝูงชนโกรธแค้นไล่ล่าจับฮุนมานิตมีชีวิต ก่อนลากตัวมอบให้ไทยสร้างระเบียบใหม่จากเถ้าถ่านการวิเคราะห์การท้าทายของฮุนเซนเป็นมุกต่ำช้าเพื่อปกปิดความอ่อนแอแต่กลับจุดชนวนการล้มสลายจากภายในผสานกับความเหนือกว่าทางอากาศของไทยนำไปสู่จุดจบที่หลีกหนีไม่ได้ ถ้าชอบเขาบอกใครบนจะป่านใจอันละลืมกดไลค์กาชาตินันแยติดตามส่งเรียนนะครับใครมุมมีมาเมอุไรดอจากใครผ่านใจเพิ่มสีฝึกกายผลตันทิก